หลังจากเราลงทะเบียนสมัครสมาชิก และโหลดแอปเพื่อสมัครเป็น Pacer เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้าสู่การช้อปปิ้งสินค้ากันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เรากดไปที่รายการสินค้าค่ะ เข้าไปช็อปสินค้านะคะ พอเราถูกใจสินค้าตัวไหนนะคะ เราก็กดเข้าไปเลย สมมุติว่าเราต้องการสินค้าตัวนี้นะคะ เราก็กดจิ้มเข้าไปเลยนะคะ พอกดจิ้มเข้าไปนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ถ้าเป็นสินค้า หนึ่ง ชิ้นให้เรากดสั่งซื้อทันที แต่ถ้าเป็นสินค้าหลาย ๆ ชิ้นนะคะ หรือเราจะสั่งซื้อหลาย ๆ อย่าง ให้เราค่อยๆ กดใส่ตะกร้านะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เรากดยืนยัน กรณีที่เราต้องการสินค้า สอง ชิ้น เราสามารถกดบวกตรงนี้ได้นะคะ กดคำว่ายืนยัน และกรอกชื่อที่อยู่ในการรับสินค้า และกรอกอีเมล หลังจากนั้นกดสั่งซื้อ ระบบจะนำเรามาสู่หน้าของการชำระเงิน วิธีการชำระเงินจะมี สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง ชำระด้วยการตัดบัตรเครดิต หรือบัตร เอ ที เอ็ม ที่เรามีอยู่ Visa Master เจ ซี บี นะคะ บัตร เอ ที เอ็ม ทุกธนาคารได้หมดเลยนะคะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ จะเป็นวิธีการชำระผ่านธนาคารบนมือถือนะคะ แต่ระบบมันจะไม่ตัดชำระให้มุมมอทันทีนะคะ ต้องรอแบงก์อนุมัติ วิธีที่ดีที่สุดแนะนำเป็นวิธีที่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ระบบก็จะให้เราใส่เลขหน้าบัตร สิบหก หลัก และชื่อนามสกุลเจ้าของบัตร เดือนปีที่หมดอายุหน้าบัตร เลข สาม ตัวหลังบัตร แล้วกดชำระทันที พอการชำระเสร็จสิ้นให้เรากดไปที่ตรวจสอบรายการการสั่งซื้อ หลังจากนั้นระบบจะพาเรามาหน้าของการยืนยัน เอ็ม พี กรณีที่เราต้องการลิงก์ที่จะไปแนะนำเพื่อนๆ กรณีที่เราช็อปครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เราต้องการลิงก์ที่จะไปแนะนำเพื่อนๆมาโหลดแอปเหมือนกันกับเรานะคะ เราก็กดยืนยัน เอ็ม พี นะคะ ยืนยัน เอ็ม พี ค่ะ แล้วกดฉันได้อ่านติ๊กถูกค่ะ ฉันได้อ่านและยอมรับเงื่อนไขว่าจะไม่คืนสินค้า หลังจากนั้นกดยืนยัน และเราก็กดมาที่ตัว Pacer ตรงนี้นะคะ ตัวรูปวัว และกดคำว่าโอเค เราก็คัดสามารถคัดลอกลิงก์ไปให้เพื่อนของเราสมัครได้เลยค่ะ